สวัสดีพี่น้อง พี่น้องสวัสดีทักทายทักทายพี่น้องมาเบิ่งสิมาปาดขาเห็ดให้เบิ่งพี่น้อง พี่น้องมึงนี่ <laughs> เห็ดใหญ่เห็ดใหญ่เห็ดใหญ่พี่น้อง มื้อนี้มื้อนี้ข่อยบ่ได้ไปเขาป่าแต่คุณสาแล้วเขาป่า เขาป่าไปได้เห็ดไม้ข่อยกระตาบางแง่หนึ่งแต่เบิ่งแต่ว่าเพิ่นบ่บ่ปาดขาพี่น้อง ข่อยต้องมาปาดขาเองสิเฮ็ดกระปุกให้เบิ่งได้อพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดกระปุกทำกระปุกให้ดูพี่น้องมื้อนี้หมานวะ <laughs> หมานไหมจ้าหมานไหมจ้า งามบ่ มาปาดขาให้เบิ่งพี่น้อง มาปาดขาเห็ดให้ดูนะจ๊ะ แต่หักบ่ แล้วไปข้าวเดียวแล้วไปประมาณอ่ะ ช่วงเช้าเนาะเก้าโมงเช้าเนาะพี่น้องเก้าโมงเช้าแล้วมาเที่ยง นี่ล่ะได้แก้วแก้ว เฮ้ยเบิ่งนี่อ้วนจุ๊บบุ๊บจุ๊บบุ๊บพี่น้องอ้วนบ่ ปาดเบิ่งนี่เบิ่งนี่ค่ะพี่น้องค่ะ มาดีข่อยก็สิแบกไปป้ามื้ออื่นข่อยก็สิไปอีกข่อยก็สิแบกเขาป้าพี่น้อง โอ้ยอยากขึ้นฮอดบ้านขึ้นฮอดบ้านอยากเอาไปบ้านดองใส่ขวดเอาไปบ้านก็ได้เด้อพี่น้อง เจ้าเบิ่งพวกเจ้าว่ากำหุ่มว่ากำบ่หุ่มได้ใหญ่ปานนี้เนาะ ตาหักว่า เสียใส่ขวดพี่น้องเสียใส่ขวดไว้แล้วก็สิตากแห้ง ตากแห้งไว้แต่ไปฝากพี่ฝากน้อง เห็นบ่ เขาจั่วหน้าแจ้มันบ่มีหนอนย้อนหยังพี่น้องอันย้อนนั่น มันหนาวถ้ามันหนาวแล้วหนอนสิบ่มีถ้ามันออกหน้าร้อนแดดเปรี้ยงๆหนอนสิจ่อเห็ดหนอนสิกินเห็ดอันนี้คือแซบเดอะบอกโดพี่น้องแซบเดอะบอกโดนี่ล่ะแซบอันนี้เขาขายในห้างพี่น้อง แซบอันบอกโดนี่เขาขายในห้าง เห็นบ่ เอามาให้พี่น้องเบิ่งหมานหมานคุณสาไปผู้เดียวพี่น้องคุณสาไปผู้เดียวข่อยเอาลูกข่อยรับส่งลูกไปโรงเรียนเนาะเพราะว่าลูกสาวข่อยเมลานี่เพิ่นบ่กินข้าวอยู่โรงเรียนพี่น้อง เพราะว่ามันต้องใส่หน้ากากเนาะ ก็เลยให้แม่ไปหับไปส่ง ปาดแล้วก็ล้างล้างแล้วก็สิเฮ็ดวิธีให้หมู่เจ้าเบิ่งเด้อพี่น้อง เอาให้ทำวิธีดองใส่ขวดสิมื้อนี้สิมาบอกรายละเอียดอย่างคักเลยมื้อนี้ จะบอกรายละเอียด <laughs> พี่น้อง <laughs> พากันเข้าป่าหาเห็ด ก็หัวขวนข่อยสิ <laughs> เว้าหยังเห็ดกะหัวขวนข่อยอืมเดี๋ยวข่อยนำเสนออันนี้พี่น้องอันนี้คือเห็ดเปียเบลอนะคะนี่นี่เห็ดเปียเบลอถ้าบ่รู้จะเอามากินเด้อพี่น้องในห้างเขาก็ขายภาษาฝรั่งเศสเป็นเปียเบลอคือว่าตีนสีสีฟ้าตีนฟ้านี่คือเห็ดเปียเบลอพี่น้องเปียเบลอกินได้เอามาผัดแซ่บ นี่ถ้าบ่ฮู้จักอย่าลองเด้อพี่น้องเพราะมันมีสองชนิด มาให้เบิ่งซื่อๆล่ะกินได้ อันนี้คือคุณเมนอันนี้คือคุณเมนเห็ดเอ่อเห็ดร่ม อันนี้ก็เห็ดร่ม ถ้าให้คลิปแบบนี้จะได้เห็นคักๆเนาะพี่น้องเนาะจะได้เห็นคักๆนี่อันนี้คือเห็ดร่ม นี่นี่ไงนี่ไงอะไรเอ่ย <laughs> อันนี้อะไรเอ่ยของชอบของไก่ยายทองมาเอายายทองนี่อันนี้คอยให้เจ้านี่ <laughs> หรือหวานหน่อยโพด <laughs> พี่น้องค่ะบ่อยากให้ดำพวกเจ้าลอกขาจังซี่เด้อให้เผิงขาลายเพราะมันขามันลายแล้วเวลาเอาไปให้กินมันสีดำเด้อพี่น้องดำบ่เป็นหยังว่าแต่แซ่บข่อยบ่ตีดอกดำขาวข่อยกินได้หมด ยำกรุบกรุบนี่ข่อยลอกจังซี่ เอาก้อยก็แซ่บพี่น้องนี่เดี๋ยวสิก้อยให้เบิ่ง เห็ดผึ้งยายทองดอกนี้ให้มอบให้ยายทองสุดสวย ทริปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเอามาปาดขาเห็ดให้เบิ่ง ปาดขาเห็ดให้พี่น้องดูนะจ๊ะ มาเกียนขาเห็ดเป็นยังไงเพราะว่าของข่อยข่อยเก็บข่อยสิเกียนอยู่ในป่าเนาะข่อยสิบ่ได้ทำงานหลายบัดนี้คุณสาผู้ชายเพิ่นไปเก็บแม่นบ่เพิ่นไปเก็บเพิ่นก็ เก็บมาเก็บมาข่อยต้องมาทำงานต่ออีกเนาะนี่พี่น้อง อันนี้เห็ดร่มนะคะ อยากอยู่ไกลเด้พี่น้องเนี่ยไปฝากพี่น้องกินน้ำเนาะ แต่ว่าพี่น้องอยู่เมืองฝรั่งเศสข่อยไปฝากหลายแล้วแหละ นี่ สวยๆทั้งนั้นเด้อพี่น้องมึงดอกนี่แต่ว่าห้อยนี่อันนั้นกินมัน อ่าแมงลินหมาภาษาฝรั่งเศสเอิ้น limace limace อันนี้คือ cèpe de Bordeaux นะคะ cèpe มีหลายชนิดนะอันนั้น เป็นเห็ดเผิงคาไล่ นี่พี่น้องขาไม่มีหนอนนะแต่ค่อยปาดเยอะๆข่อยก็สิแบกเขาป้าไปถิ่มป้าคือเก่า นี่เป็นอย่างห้องข่อยล้างดีๆเพราะว่าตัวแมงลินหมาพี่น้องแมงลินหมา แมงลินหมามันจะอยู่นี่ เราต้องทำความสะอาด นี่ มาให้พวกเจ้าเบิ่งวิธีปาดขา ปาดออกมาเลยพี่น้องปาดมาเลย ปาดเอาความสะอาดเพราะว่าเขาต้องไปล้างอีก ล้างรวยลายอีกพี่น้องนี่ ล้างรวยลาย ว่าจะถ้าเฮาถ้าเฮาเก็บเฮาบ่ทำความสะอาดไว้อยู่ในป่าพี่น้องมันสิเป็นจังซี่แหละ มันเสียน เฮาต้องมาทำงานอีกรอบหนึ่งเป็นหยังข่อยจังข่อยว่าเก็บเกลี้ยงๆอยู่ในป่าเลยเก็บเทียเดียวแล้วเลยอันนี้เป็นงานที่ว่าเป็นงานที่สองเลยนี่ แต่ว่าจังว่าล่ะว่าบ่จมเด้เว้าซื่อๆคุณสาวอุตส่าห์เก็บมาให้แล้วบ่กินดอกพี่น้องแล้วซิมนิดเดียวพอแล้วบ่กินเราไปเก็บมาเพราะว่าเราว่าข่อยมักเนาะแล้วก็เอาไปฝากเอาไปฝากย่าพร้อม อันนี้เปียเบลอนะคะ พี่น้องเปียเบลอเปียเบลอ เปียเบลอกินได้ แต่ไม่ถ้าไม่รู้จักห้ามลองเด้อพี่น้องเพราะว่ามันมีคือการเปียวิวเลเปียวิเลก็กินได้แต่มันบ่แซ่บอันนี้แซ่บหอม คุณสาวมักจังซี่ล่ะมักของแหล่ๆแล้ว แล้วมักของแหล่ <laughs> แล้วก็มักของเผิงขาวแล้วมักของแหล่ๆนี่พี่น้อง มาทักทายมาปาดขาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดหมู่เจ้าสุผู้สุคนเนาะขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันและกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่เมตตาขอบคุณที่มาหา จงจงเก็บมิตรภาพที่แสนดีของเฮาไว้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคน ขอบคุณที่เขามาเบิ่งกัน คลิปเหตุอยากนำเสนออยากอ่าเม่นที่ว่าเม่นถาม เม่นถามว่าเฮ็ดจังไดกินเมียนไว้จังไดดีใจหลายหลายเด้อพี่น้องได้หยังติได้ความรู้ได้ได้บอกพี่น้องเนาะเฮาเฮ็ดไว้เนาะ ได้ความรู้ได้ แบ่งปันกัน แล้วว่าน้อยๆน้อยๆแล้วก็ได้ น้อยๆนี่พี่น้องซุปย่างแซ่บเลยเดี๋ยวสิลองเฮ็ดเมนูให้หมู่เจ้าเบิ่งช่วงนี้สิยากหาเห็ดมันกำลังออกพี่น้องมันกำลังออก ก็เลย บ่ได้เฮ็ดอีหยังพี่น้องพวกเจ้าเบิ่งดอกนี่ มีดมีขนนี่มีประโยชน์นี่แหละพี่น้องมีดโอปีเนนมีสำหรับเก็บเห็ดโดยเฉพาะ ดอกนี่บ่ทันได้เฒ่าได้เฮ็ดตึงเครื่องอยู่ ยังไม่แก่ยังไม่เฒ่านะจ๊ะ ตึงครึ่งตึงครึ่ง นี่นี่นี่พี่น้อง <laughs> เฮ็ดเผิงขาลาย <laughs> พอเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่ว่าได้แล้วก็ยิ้ม <laughs> เห็ดผึ้งขาลายหลายๆได้อพี่น้อง ตัดขาเห็ดให้ดู เห็นบอกไม่มีหนอน ไม่มีหนอนนะคะ พี่น้องนั่นนี่ความงามงามบ่ เอาฟูละดอกสองดอก ใครอยากได้สี่ดอกพี่หมายบอกว่าอยากได้สี่ดอก <laughs> อยากได้สี่ดอกมาเอาเด้อสี่ดอกสี่ดอก เก็บมาแล้วก็ต้องมานั่งเมียนนั่งเฮ็ดเด้อพี่น้องเก็บมาแล้วต้องเฝ้าเฮ็ดห้ามทิ่มไว้ค้างคืนถ้าถ้าทิ่มไว้ค้างคืนแมงหรือว่าหนอนมันสิเจาะพี่น้อง แมงมันออกมา เฮ็ดนี่ถ้าแม่นว่าเอามาใหม่ๆนี่ ถ้ามื้อเจ้าบ่บ่บ่เฮ็ดทันทีแม่นบ่อย่าใส่ตู้เย็นเด้อพี่น้องเอาผ้า เอาผ้าห่อไว้ จะใส่ถุงมันสิเมียกเอาผ้าห่อไว้แล้วก็เอายัดเอาใส่ตู้เย็นไว้ตื่นมื้อเช้ามาจั่งค่อยเฮ็ด แต่ข่อยดึกปานใดตีสองตีสามข่อยก็เฮ็ดเฮ็ดนี่ เพราะว่าข่อยว่าเฮาเก็บมายากกว่าแห้งแล้ว เฮาต้องเฮ็ด เว้าแล้วก็อยากเอาอั่น ไปให้พี่น้องกินนำเนาะ พี่น้องทางไทยแหม่มันหวานมันหอมเลยพี่น้องบัดนี้เวลาตากแห้งมันสิบ่มันสิแบบว่า มันสิบ่ตึงคือจังเฮาเฮ็ดเอ่อกินสดๆดอก แต่มันก็หอมมันก็แก้ได้อยู่มันก็ มันจังไดล่ะมันได้รสชาติความหอมมันอะแห้งอะ ส่วนมากฝรั่งเขาสิ ส่วนมากฝรั่งเขาสิเฮ็ดแห้งไว้พี่น้องเขามักเฮ็ดแห้งแล้วเขาเฮ็ดซอสเนาะเวลาซอสเขาปรุงอ่ะ อันนั้นพี่น้องเขาปรุงเฮ็ดซอสใส่สเต็กจังซี่เขาสิเฮ็ดซอส แล้วก็โรยสเต็ก ลองเฮ็ดหน้าพิซซ่า งามบ่พี่น้อง สวยไหมคะ พวกเจ้าบ่เห็นนำข่อยเนาะเดี๋ยวข่อยปาดแล้วเดี๋ยวข่อยสิมาตั้งไว้นี่ให้หมู่เจ้าเบิ่ง อันนี้ตานี้เอาไป นี่ เอามาทางนี้ เห็นบ่โอเคแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะแบบนี้จะมองเห็นเห็ดนะจ๊ะ แต่ว่าบ่ต้องเห็นเห็ดก็ได้ดอก <laughs> เห็นข่อยว่าหยังเวลาข่อยไปเก็บอ่ะเวลาข่อยไปเก็บอ่ะข่อยบ่ได้เห็นหน้าเจ้าของนะพี่น้องเพราะว่าเขาต้องเอากล่องนั่นเนาะก็เก็บเก็บเก็บเนาะ ไม่ได้เอาหน้าเจ้าของ <laughs> เพิ่นเพิ่นน่ะปันว่าเพิ่นอยากเห็นหน้าเจ้าของนี่บอกไปล่ะแม่ใหญ่นี่เนาะ สวยไหมจ้าสวยไหมจ้า พี่น้องเอ๋ยดูอันนี้สิจ้า ทั้งใหญ่ทั้งตัน กูจะไปข้าวเดียวเนาะนี่มึงนี่ความขาวเห็นปะ <laughs> ความขาวเห็ดได้ว่ามันความขาวข่อยเด้ <laughs> อืมพี่น้อง จากนาทีแล้ว จากนาทีแล้วจะได้อำลาปาจากแล้ว <laughs> ว่าเป็นอย่างแล้วนะพี่น้องเนาะ มานั่งเว้ามานั่งทักทายกันเนาะ เป็นจังได๋หมู่เจ้า เฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นน่ะม่วนๆไปเนาะพี่น้องเนาะ สะสมเหรียญก็ว่า โซสิได้แต่ละเหรียญแม่นบ่ถ้าเฮาเฮ็ดไปแบบมีความสุขถ้าเฮาเฮ็ดไปแบบบ่ซีเรียสมันก็บ่ซีเรียสเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจังไดมันซั่วสิได้เงินเขามันบ่ได้ง่ายๆเด้พี่น้อง แต่ว่าข้อยก็ ดีใจเนาะได้มี เอ่อช่องเจ้าของขอบคุณพี่ยูแหละที่ว่าให้โอกาสเฮาเนาะช่องเจ้าของเวลาเวลาข้อยเก็บเห็ดจังซี่บ่ข้อยเก็บเห็ดข้อยเห็นงามๆข้อยม่วนๆข้อยก็อยากให้หมู่เจ้าเห็นนำเนาะพี่น้องเนาะ จังซี่เฮาก็ได้เห็นนำกันคือจังตะกี้ข่อยบ่เฮ็ดคือกันพี่น้องข่อยไปเบิ่งช่องผู้อื่นข่อยก็สะออนสะออน ได้เห็นข้าวบ้านเฮาได้เห็นคลิปพี่น้องบ้านเฮาเนี่ยมีแฮงหลาย ไปหม่องหันไปหม่องนี้ ถึงว่าเฮาบ่เฮ็ดพี่น้องเฮาก็เบิ่งเพิ่นอยู่ดีอ่ะให้คิดซะว่าเออ เพิ่นให้โอกาสเฮามาเฮ็ดช่องเนาะเพราะว่าจังได๋ก็เบิ่งอยู่อยู่อยู่แล้ว ไปหาเบิ่งเพิ่น อันนี้เฮาเบิ่งกันเบิ่งกันให้กัน ต่างคนต่างแลกเปลี่ยนความคิดคือจังไปเที่ยวได้หลายประเทศน่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเฮาสิฮู้บ่ว่าประเทศนั้นประเทศนี้ข้อยว่าบ่เด้ นี่เฮาเฮ็ดแล้วฮู้ว่าเฮ็ดประเทศนั้นประเทศนี้เป็นจังไดนะ การใช้ชีวิตเป็นจังได เฮ็ดแต่ละประเทศก็บ่คือกันเด้ เห็นบ่มีดมีขนไปถ้าเคลียร์ดินออกจังซี่แหละพี่น้อง นี่คือมีดมีขน เห็นเห็ดอันนี้ค่ะบ่ ได้แต่งามๆแท้ คนสานี่หมานเด้แล้วหูจักหม่องเราล่ะพี่น้องเราไปแล้วบ่ไปป่านำหมู่ข่อยเด้ ไปยามเวลาไปข่อยไปเก็บเห็ดแยกคนละป่าไปคนละทางเอารถคนละคันไป บ่ไปนำกัน ไปเก็บเห็ดไม่ไปด้วยกัน <laughs> นอนบ่ <laughs> คนละหมอง <laughs> ว่าไปสละว่าไปสละ ว่าบอกว่าได้หัวเมื่อกี้นี่หัวขาด เฮ้ยอันนี้ก็ตาฮักจุบูพี่น้องตาฮักวะ ตาฮักจุบุจิบิเนาะ เมนบ่ทันได้ตอบเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยในช่วงนี้เมน เมนบ่ทันได้ตอบเพราะว่าหยังเพราะว่ากำลังยาก กำลังยากนำเห็ดบ่แม่นยากดอกกำลังมันกับเห็ดพี่น้อง เท่าใดแล้วสิบสี่นาทีข่อยสิได้อำลาพาจากเด้อมันสิยาวนะพี่น้องเนาะโอเค แล้วแล้วแหละแหละ แม่นี่สิขออำลาพาจากนะพี่น้องจ๋า ข่อยสิเฮ็ดต่อข้าวหนึ่งขอบคุณทุกกำลังใจได้อพี่น้องขอบคุณที่มาให้ ให้หยังกำลังใจกันเนาะขอบคุณที่เมตตาขอบคุณที่ติดตาม บ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย เลิฟๆ